จะไปไหน ใครโทรมา ฮัลโหล
I'm calling from Vivian Surgery Hospital.
แอน
I'm busy right now. I will call you back later.
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษ
สิงคโปร์
มึงจะไปสิงคโปร์เหรอจะหนีกูไปสิงคโปร์เหรอฮะ
ไม่ใช่ โรงพยาบาลที่นี่ดีที่สุดในเอเชีย จะทำทั้งทีก็ต้องทำให้ดีที่สุด
มึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงจะหนีกูไปเจอไอ้คู่แฝดของมึงใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ หนูก็แค่จะทำให้มือมันกลับมาใช้งานได้อะ
มือมึงเนี่ยนะ มือมึงเนี่ยไม่มีทางที่จะกลับมาใช้งานได้ มึงจำไม่ได้เหรอฮะมือมึงต้องพิการไปตลอดชีวิต มือข้างนี้ของมึง เป็นมือของกู จำไว้
ทวิญร่างฉันวิญญาณเธอดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.